สวัสดีค่ะ พี่น้องปองโกกและพี่น้องปองปายมื้อนี้ก็มาพ้อกับวิถีอีสานแล่นฟังลำอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้วิถีอีสานเนาะค่ะก็อยู่ในช่วง ข่าวดังหมอลำม่วนพี่น้องคะมื้อนี้เนาะค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะหรือบอสโจเนาะค่ะได้ปล่อยเพลงจบแบบบ่เท่เนาะค่ะของอีหล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้องคะมื้อนี้ปล่อย เก้านาฬิกาเนาะค่ะถึงตอนนี้เนาะพี่น้อง ประมาณห้าชั่วโมงพี่น้องทะยานไปเนาะค่ะ ห้าแสนวิวแล้วพี่น้องภายใน ห้าชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง ทีมงานขอบตาดำทุกๆทีมงานเนาะค่ะพี่น้อง ฝากส่งกำลังแรงใจเนาะค่ะหาอีหลาเนาะพี่น้องสาวน้อย แล้วก็ทีมงานสาวน้อยทุกคนเนาะค่ะที่ มิวสิกก็ดีพี่น้อง สุดยอดนะคะ เพลงนี้ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งเนาะค่ะ บทเพลงที่น้อง cover เนาะค่ะจบแบบบ่เท่เนาะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไปส่งกำลังแรงใจให้อีหลาเนาะค่ะน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหน่เด้อพี่น้องค่ะแล้วก็อย่าลืมเนาะค่ะ คนละไลค์คนละแชร์เนาะพี่น้องสู้ๆเนาะค่ะให้น้อง ได้ยืนบนเวทีเนาะค่ะอย่างสง่าเนาะค่ะลบคำครหาจากต่างๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮา เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นบอสโจเนาะค่ะแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกท่านเนาะพี่น้อง สำหรับ มื้อนี้เนาะค่ะวิถีอีสานก็ มาบอกเล่าข่าวเล่าแจ้งสู่พี่สู่น้องฟังค่ะพี่น้องตอนนี้ห้าชั่วโมงเนาะค่ะ ทะยานขึ้นสู่ห้าแสนวิวแล้วพี่น้องค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเป็นมื้อสันวันดีเนาะค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะที่ส่งให้บ้านวิถีอีสานแล่นฟังลำพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีอีสานแล่นฟังลำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ